สวัสดีจ้า วันนี้จะมาถ่ายสวนหลังบ้านนะจ๊ะ เนี่ย สวนหลังบ้านสวยมากเลย บรรยากาศดี น่าอยู่ มะละกอ มะละกอมีตั้ง10 กว่าต้น แล้วก็ กล้วยหอมทอง ยังไม่ออก ยังไม่มีหมาก ยังไม่มีหมาก แต่สวย หลังบ้าน น้องฟิล์มเขาเนี่ย ตะไคร้เยอะแยะเลยตะไคร้เนี่ย ตะไคร้เต็มสวนเลย มะละกอ ตรงนั้นก็มีแต่ยังไม่มีหมาก อีกหน่อยก็จะมีหมากแล้วเนี่ยมะละกอนะ หลังบ้านน่าอยู่มากเลยจ้ะ อีกไม่นานก็จะได้มาอยู่บ้าน มาปลูก ต้นไม้ ปลูกผักสวนครัวเนี่ย มะฝรั่ง ฝรั่งก็บอกฝรั่งกิมจู ฝรั่งมีอยู่2 ต้นฝรั่งนู่นต้นหนึ่ง เป็นหมากแล้ว นี่กล้วยหอมทองเนี่ย ลูกกล้วยหอมทอง มะละกอ แล้วก็ลูกตัวนี้ลูกใหญ่เนี่ยนั่นจะเป็นแขกดำ คืนนี้ตำส้มตำเมื่อคืนนี้อร่อยเนี่ยมะละกอ ก้านสีม่วงๆเนี่ยอร่อยกรอบดี ส่วนหลังบ้านนะจ๊ะเนี่ย ก็พอมีอยู่มีกินอยู่ จะกินอะไรก็เด็ดหลังบ้านเอาเนี่ย ดอกไม้ดอกดาวเรืองดอกดาวโรยก็มี พอได้ชมเชยอยู่ ดอกผัก ต้นมะนาวมีอยู่2 ต้นนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งมะนาว พริก ใบกะเพรา ดอกดาวเรือง
หายาแก่ กินตามอาการ
สวย ผักสวนครัวก็มีผักแพรว ผักแพรว เนี่ยเยอะ แต่มันตายมั่งไม่ตายมั่งแต่มันเกิดอยู่ อันนี้ใบต้นใบแมงลักนี่นะ นี่ มะม่วงจะเอาขุดไปปลูกสวนอยู่มะม่วงเนี่ย มะม่วงอะไร
สิ่งของเตรียมไว้ ปีใหม่ไทยตั้งใจกลับบ้าน บักโควิด
ร้องเพลง
แต่งไรทำพังหมดแล้วความหวังรวมญาติสังสรรค์ ต้องนอนกักตัว
อันนี้ผัก
อยู่ในห้อง
หอม ไม้มิ้น
พอสงสาร นั่ง
เยอะมากเลยเนี่ย
คนของกลับบ้าน มันทรมานหัวใจหัก
เยอะมากเลยผักอะไรกันเลย ไม้มิ้นเหรอ
สองขีดกลางๆ
ดอกที่ หอมๆกินกระลาบปุกก้อย
ปีหนาวปีนั้น บอกแม่แน่ล่ะหมูเห็ดเป็ดไก่เตรียมไว้กินสากักตัวก่อนนา
นี่ก็
กินยานอน
มะพร้าว
แพ้ ถ้าอายให้ เฝ้ากลับไปหาน้องกับแม่ แขนกอด
แล้วก็
น้ำแม่ ต้องหายาแก้
ปลูกเองกับมือนะเนี่ยลูกดกเหมือนกันเนี่ยกล้วยหอมทอง ลูกดกเหมือนกัน อันนี้มะอึ อึบ้านเราตำส้มตำเนี่ยมะอึมะอึ เนี่ย เห็นไหมตะไคร้สวยมากเลยเนี่ย แต่บางทีตัดไปจะตัดใบออก กล้วยหอมทองเนี่ยต้นนี้กำลังจะมีหมากเนี่ย มะละกอเยอะ10 กว่าต้น พอได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องอยู่บางพีอยู่ นั้นก็ มะกรูดตอนนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโห ข้างหลังก็มีตะไคร้มี มะพร้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีน้ำ หลังบ้านเนี่ย แต่นั้นตรงกลางนั้นปลูกใบกระท่อม3 ต้น ปลูกใบกระท่อม ดูทำอะไรกันดูดิ กันไล่ไก่กัน ยายกอง กับหลานฟรี ชีวิตบ้านนอกสบายมีความสุขอย่างนี้แหละ ธรรมชาติ อยู่กับไก่กับนกกับ ลิ้นฟ้าหมากลิ้นฟ้า ค่ะ คือสวนเยอะเลยค่ะ หลังบ้านนะจ้าเนี่ยนี่หลังบ้านน่ะ ที่เก็บของตาแดง อันนี้หลังบ้าน จ้ะ พออยู่ แบบสบายๆ เกษตรพอเพียง ผัก กันจองกินกับส้มตำ หายหมดเลย หอยมันน้ำแห้ง พอมีน้ำก็ออกมาอีกได้หอยน่ะ นี่คือ ตาแดงทำปุ๋ยหมักตาแดงดู บรรยากาศหลังบ้าน เดินมองมาหลังบ้านมีความสุขได้เห็นมะละกอต้นไม้ดอกไม้ที่สวยหน้าบ้านหลังบ้าน เดี๋ยวหน้าบ้านเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูทีหลังนะจ๊ะ